สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหากรณีที่เข้า pb แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับตัวอย่างเป็นอย่างนี้ ก็กดตรง pb แล้วก็ start ตรงนี้นะครับ มันก็นิ่งไปเฉย โอเค วิธีก็ให้เข้าไปที่ MyCom นะครับ เข้าไปที่ไดรฟ์ที่เก็บ อ่า pb ก็จะเป็น pb ตรงนี้ครับ กล้องผมมันเทพนะ pb อ๋อ Garena พี บี เอช เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเข้าไปแล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ครับ Garena Data แล้วก็แอป แล้วก็ พี บี ที เอช เข้ามา ก็จะเห็นเลื่อนลงเนี่ยครับ pb ที่เป็นไอคอนแบบนี้ เขียนว่า pointbank คลิกก่อน ตึ๊ก จากนั้น มันก็จะเข้าไป Engine หรือเปล่าโค้ดสาม รอเขาโหลดอยู่นะนะครับ ทีนี้ <coughs> ดูต่อว่าเกิดอะไรขึ้น โอเคครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วมันก็จะเด้งมาหน้าจอแบบนี้นะ ก็ให้ทำการคลิก continue ก็ได้ break ก็ได้ครับ มันก็จะหลุดออกมา อันนี้ก็โอเคไปเลย โอเคกด enter ปั๊บ จากนั้นมันก็จะกลับมาหน้าเดิม ทีนี้เราก็มาเข้าปกติครับ เข้า pb แล้วก็ให้ตรงนี้ ทึงทึงใช่ไหมครับ ทีนี้ก็เข้าได้แล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้